สวัสดีทุกท่านนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็สบายดีมากๆค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ โอ้โห มาอีกแล้วนะคะ iQIYI CCTV แล้วก็ Tencent Video นะคะ เป็นเจ้าภาพร่วมกันกับละครนะคะ เป็นละครโรแมนติก สะท้อนชีวิตวัยรุ่นเรื่อง Once and Forever ค่ะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะ คุณจางอี้ซาน โอ้โห นักแสดงท่านนี้มีคุณภาพมากๆนะคะ คุณจางอี้ซาน นอกจากนี้แล้วร่วมด้วยน้องกวนเสี่ยวทง แล้วก็ฟานเฉิงเฉิงนะคะ ขวัญใจของชาวไทยนะคะ แล้วก็คุณหลี่ซีรุ่ยค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบที่หวานบอกไปนะคะ เป็นแบบแนวโรแมนติก แล้วก็สะท้อนชีวิตของวัยรุ่นนั่นเองค่ะ ทั้งหมดจะมี 35 ตอนนะคะ ก็ on air ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคมนี้นะคะ 35 ตอนภายใน 2 อาทิตย์เพื่อนๆ <laughs> อย่าลืมดูกันนะคะ จะดูไหวไหมเอ่ย ต้องเข้าคิวไว้สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นแนวจีนปัจจุบันนะคะสำหรับคุณจางอี้ซานนะคะ รับบทเป็นชินฉวนค่ะ ส่วนน้องกวนเสี่ยวถงนะคะ รับบทเป็นเชี่ยเสี่ยว แล้วก็น้องฟ้านเฉิงเฉิง รับบทเป็นหยางเฉิงนะคะ แล้วก็คุณหลี่ซีรุ่ยรับบทเป็นชินซีค่ะ ในเรื่องนี้นะคะใช้เสียงจริงใช่ไหมเพราะว่าหวานอ่านจากข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนเห็นเขาก็แซวๆนะคะ ก็ชมแซวๆไปพร้อมกันในประโยคเดียวว่าทางด้านของสำเนียงนะคะสำเนียงจีนแบบปักกิ่งนะคะของคุณกวนเสี่ยวถงแล้วก็คุณจางอี้ซานนั้นถือได้ว่าน่ารักดีนะคะก็แสดงว่าใช้เสียงจริงของพวกเขานะคะสำหรับเรื่องนี้พล็อตเป็นอย่างไรพล็อตมันเป็นแนวของชีวิตของวัยรุ่นในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 เนี่ยแหละค่ะ เชี่ยเสี่ยวนะคะก็ได้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะ ซึ่งก็มีคนที่เธอแบบแอบชอบก็เรียนอยู่ด้วยนะคะ ชื่อว่าเหอเซียวโจนั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะฉินฉวนนั้นก็เป็นคนรักในวัยเด็กของเธอ ซึ่งก็กำลังศึกษาอยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็หลงรักมากๆเลยอะเอาง่ายๆนะคะ ถึงกันนั้นค่ะ เขานั้นก็ซ่อนความรักเอาไว้ลึกๆในใจเลยนะคะ แล้วก็มักจะชวนนะคะนางเอกของพวกเราทะเลาะค่ะ เพื่อให้เกิดความสนุกนั่นเองเห็นไหมคะ วิธีการจีบของผู้ชายมีหลายแบบนะคะ บางคนก็เอาอกเอาใจ บางคนก็ชอบแกล้งชอบชวนทะเลาะนี่แหละค่ะ ต่อมานะคะเมื่อทางด้านของเฉียนซีค่ะ เพื่อนร่วมห้องของเชี่ยเสี่ยว แล้วก็เหอเสี่ยวโจอยู่ด้วยกันนะคะ ความรักที่ไม่สมหวังของเซี่ยเสี่ยวมันก็เกิดขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ก็ทางด้านของฉินชวนนะคะทีนี้ก็ต้องกลับมาจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเรียนจบแล้วก็มาเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังแบบตั้งใจทำงานแสวงหาคุณค่าของชีวิตนะคะ ก็คือใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะก็คือลงเอยกันนั่นเองค่ะ <laughs> เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ คนหนุ่มสาวที่ไร้กังวลเหล่านี้ต่างก็เริ่มต้นการผจญภัยในโลกของตัวเองนะคะ หลังจากที่เรียนจบออกมาแล้วก็ผ่านเรื่องราวของความขึ้นขึ้นลงลงของชีวิตนะคะ แล้วเส้นทางชีวิตของพวกเขานั้นก็แตกต่างกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้ชีวิตของวัยรุ่นจีนเขาต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาภายใต้ความกล้าหาญแล้วก็จิตวิญญาณที่มีไว้ในการต่อสู้นะคะ ซึ่งพวกเขานั้นก็คือสู้มาตั้งแต่วัยเยาว์แล้ว แล้วก็ยังขับเคลื่อนพวกเขาไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะสำหรับพล็อตเรื่องนะคะ พอฟังแล้วมีใครสนใจที่จะดูบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องนี้หวานว่าดีนะ แล้วก็โดยเฉพาะมีดารานะคะที่มีคุณภาพมากๆเลยแสดงในเรื่องนี้นะคะ คนแรกเลย คือบางทีอ่ะเราดูที่ดารานะคะ อย่าง ซีรีส์เรื่องไหนก็ตามที่คุณอย่างคุณไปจิ้งถิงนะคะ เป็นผู้ที่รับเล่นเนี่ยเรื่องนั้นนะควรจะดูเพราะส่วนใหญ่แล้วจะดีทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็มีของคุณจางอี้ซานนี่แหละค่ะ ถ้าเขาเล่นเรื่องไหนควรจะดูนะ <laughs> แล้วก็มีของ คุณหยางมี่เนาะแล้วก็คุณเจ้าลี่อิง แล้วก็มีน้องเจ้าลู่ซือนะคะ คือดูแล้วไม่ผิดหวังคุณหยางจื่อแล้วก็โอ้ยังมีอีกหลายท่านนะคะ ที่หวานไม่ได้เอ่ยชื่อขึ้นมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามหวานว่ามีคนที่แบบว่าเพื่อนๆน่ะก็เข้าใจว่าถ้าเป็นดาราท่านนี้รับเล่นเรื่องไหนนะคะ มักจะเป็นเรื่องที่มีคุณภาพมากๆนะคะเอาละค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ หวานก็ไปสอดส่องมาแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่า2ตอนแรกหวานดูไป2ตอน <laughs> ก็ถือได้ว่าคือดูได้สบายๆเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มันก็ช่วงแรกๆมันยังไม่ได้ต่อสู้อะไรมากนัก แต่เราจะเห็นแล้วเราว่าพื้นฐานของตัวละครแต่ละตัวนั้นนะคะ ใครชอบใคร ใครดึงดูดใครนะคะ เราจะเห็นแล้วอย่างนางเอกของพวกเราก็มีความแอบรักเนาะแอบรักฟ่านเฉินเฉิน <laughs> แต่อย่างไรก็ตามก็น่าแอบรักอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามคู่ที่แท้จริงของนางเอกนั้นก็คือคุณจางอี้ซานในท้ายที่สุดแล้วนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวแบบว่าเริ่มต้นด้วยโหมดของการเล่าเรื่องนะคะ ก็โหมดในการแบบอย่างที่หวานบอกว่าต้องปูทางมาก่อนเนาะว่าตอนเป็นวัยรุ่นนั้นนะคะ ชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ใครชอบใครบ้าง นอกจากนี้แล้วมันก็ไม่สามารถจะหลีกหนีบางฉากที่มันก็เป็นความรุนแรงอ่ะเพราะว่าวัยรุ่นมันจะมีอารมณ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพล็อตของทางด้านของเรื่องนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าแบบ ยังมีความเป็นไอดอลอยู่นิดๆเนาะเพราะว่าจะเน้นนะคะช่วงแรกๆเน้นไปที่ความรักนะคะของนักแสดงรุ่นเยาว์อย่างทางด้านของน้องกวนเสี่ยวถงแล้วก็จางอี้ซานในตอนที่เขายังเป็นแบบวัยรุ่นแบบเรียน มัธยมแล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะคะ และแน่นอนว่าเรื่องนี้ภาพสวยมากๆเลยนะคะ หวานว่าทางไอฉีอี้เขาทำภาพในละครนะคะ เวลาถ่ายทำเนี่ยมันมีความเป็นภาพยนตร์อยู่เนาะ ดูแล้วให้อารมณ์ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าสำเนียงนะคะที่เราได้ยินจากคุณจางอี้ซานแล้วก็กวนเสี่ยวถงนะคะ ก็เป็นสำเนียงปักกิ่งที่ก็น่าสนใจเข้าไปอีกนะคะ ก็ถือได้ว่า cast นักแสดงมาได้แบบสมบทบาทจริงๆเลยนะคะ ก็เลือกมาได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็ต้องชมฝ่ายผลิตแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของคุณจางอี้ซานนั้นนะคะ ก็เริ่มแสดงในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีสไตล์ที่แบบว่าโดนจำกัดอะไรไว้อะนะคะ คือถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ว่าคุณจางอี้ซานแสดงอะไรไปบ้างนะคะ อย่างเรื่องจีน costume โบราณที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็จะเป็นอะไรนะ อุ้ยเสี่ยวป้อนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เงียบกริบเลยนะ <laughs> เป็นเวอร์ชั่นที่เงียบกริบเลย เพราะว่าคุณจางอี้ซานนั้นไม่ได้หล่อมากขนาดที่จะแบบดึงดูดผู้คนให้มาดูเขาได้ แต่เขาเป็นยอดฝีมือในการแสดงนะคะ เพื่อนๆสำหรับคุณจางอี้ซานค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะฟ่างเฉิงเฉิงนั้นก็ยังคงเป็นคนที่มีออร่าสุดๆเช่นเคยนะคะ จริงๆแล้วบทที่เหมาะนะคะกับน้องฟ่างเฉิงเฉิงนั้นก็เนี่ยบทประมาณนี้ต้องเป็นเหมือนกับเจ้าชายน้อยๆเลยนะคะคือเขาดูยังไงก็ดูไม่จนเอาง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะ ดูแล้วก็คือเป็นดูแล้วเป็นเด็กดีเป็นเด็กเรียนโอ้ยดู <laughs> ไปดูได้เลยค่ะฟ่านเฉิงเฉิงน่ารักมากๆในเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าทักษะการแสดงส่วนตัวนะคะ ก็ถือได้ว่าดีนะคะ แล้วก็แบบเรียกได้ว่าไม่ได้เห็นความมีอารมณ์แบบซุกซนแบบความเป็นเพย์บอยเลยสำหรับเรื่องนี้ในของบทบาทของคุณฟ่านเฉิงเฉิงนะคะ ถือได้ว่าประคองแล้วก็รับผิดชอบบทบาทของตัวเองได้ดีค่ะแต่ถามว่าไปได้อีกไหมโอ้ยไปได้อีกเยอะเลยนะคะฟ่างเฉินเฉินเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าถ้าได้บทแบบบทปังๆบทดีๆ แล้วก็แบบหนักๆกว่านี้นะคะ หวานว่าเขาจะไปได้ไกลมากๆเลยละค่ะ เดี๋ยวต้องรอเนาะคือดาราบางท่านเนี่ยมีความแบบหล่อมีทรัพยากรมีคุณสมบัติทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่าบางทีบทละครมันก็ไม่ได้ส่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอแบบบทที่มันปังๆจริงๆค่ะ พอแสดงแล้วมันแบบบูมขึ้นมาเลยนะคะ เราต้องรอถึงวันนั้นของน้องฟ่านเฉิงเฉิงนะคะ เรื่องนี้ก็ได้รับการพูดถึงเยอะนะคะในกลุ่มของผู้ชมวัยรุ่นนะคะ ส่วนทางด้านของผู้ชมที่เป็นวัยสูงวัยขึ้นไปอีกนะคะ ก็น่าจะได้ชมกันเยอะเพราะว่า on air อยู่ที่ CCTV ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของจีนเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็มีคนดูเยอะอยู่ แล้วก็ในเรื่องนี้นะคะ หวานดูไป 2 ตอนแล้วถือว่าก็จะดูต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้รีบอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นแนวจีนปัจจุบันแล้วก็แนวแบบเนี้ยการดำเนินชีวิตที่ต้องต่อสู้มาเรื่อยๆนะคะ ของเด็กตั้งแต่วัยรุ่นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวัยทำงานทั้งเรื่องของการงานเรื่องของอาชีพ แล้วก็เรื่องของความรักการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพราะว่ามันเป็นยุคแบบยุคต้นของศตวรรษที่ 21 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ก็มาดูเรื่องนี้กันได้นะคะ Once and Forever ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เจ้าภาพเยอะนะคะ เรื่องนี้แต่ว่าหวานดูที่ไอฉีอี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ